เบื่อหรือยังครับกับบ้านหลังคาทรงจั่ว วันนี้ผมจะพามาดูบ้านที่ได้แรงบันดาลใจมาจากศิลปะช่วงต้นศตวรรษที่ 20 ที่เรียกว่า art deco และนอกจากนั้นยังออกแบบด้วยรูปทรงเรขาคณิต เปรียบเสมือนว่าบ้านที่นี่เป็นศิลปะอีกหนึ่งชิ้นไว้ให้เราได้สะสมกัน บ้านที่ผมจะพามาดูนะครับก็คือบ้านของโครงการเศรษฐสิริวงแหวนจตุโชติภายในตัวบ้านเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ มาถึงบ้านอีกหนึ่งหลังนะครับที่เป็นบ้านตัวอย่างของโครงการนี้นะครับแล้วก็เป็นบ้านตัวอย่างนะครับที่ทางโครงการนะครับเปิดขายอยู่เป็นบ้านที่มีขนาด 424 ตารางเมตรนะครับแล้วก็มีพื้นที่ดินอยู่ที่ 115 ตารางวา แบบบ้านนะครับก็จะเป็นแบบบ้านเลเน่3นะครับเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันครับว่าภายในบ้านนะครับจะแบ่งสัดส่วนเป็นยังไงบ้าง หลังจากที่เราเข้าประตูหน้าบ้านมานะครับก็จะเป็นในส่วนของลานอเนกประสงค์นะครับจะเรียกว่าเป็นส่วนของโฟเย่ขนาดใหญ่ก็ได้ แล้วก็จะเป็นลักษณะของ double volume นะครับที่มองในส่วนของระเบียงนะครับโถงกลางลงมาด้านล่างได้ด้วยเหมือนกัน หลังจากที่เราเข้ามานะครับในส่วนนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนห้องแรกนะครับที่อยู่ฝั่งด้านหน้าบ้านนะครับ ซึ่งห้องนี้นะครับทางโครงการก็น่าจะดีไซน์ไว้สำหรับเป็นห้องนอนของผู้สูงอายุนะครับ สังเกตได้นะครับ จากในส่วนของห้องน้ำนะครับ จะเป็นบานสไลด์แล้วก็ในส่วนของธรณีประตูห้องน้ำนะครับก็ มีการ เอาออกแล้วก็เป็นเหลือนรางระบายน้ำนะครับ เวลาที่ทางผู้สูงอายุเดินเข้าเดินออกนะครับ ก็จะได้ไม่สะดุดนะครับ ในส่วนนี้นะครับมีการตกแต่งทั้งในส่วนของ ตู้เสื้อผ้านะครับ ตรงทางเข้ามีเฟอร์นิเจอร์นะครับ ที่อยู่ปลายเตียงแล้วก็มีเตียงนอนไว้แล้วนะครับ ติดแอร์เรียบร้อยแล้วก็ ทางด้านหน้าเนี่ยจะเป็นในส่วนของหน้าต่างไว้มองออกไปด้านหน้าบ้านนะครับ ผู้สูงอายุอยู่คนเดียวก็จะได้ไม่เหงาจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวหลังจากในส่วนของห้องนอนห้องแรกนะครับ ถัดมาจากส่วนของ foyer นะครับ ก็จะเป็นห้องโถงขนาดใหญ่นะครับ ตรงนี้นะครับถ้าเราไปดูที่ตัวบ้านจริงนะครับ ดูแล้วเราอาจจะ คิดไม่ออก เราอาจจะไม่มีไอเดียนะครับ ว่าจะจัดสรร ในส่วนของห้องโถงเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของบ้านตัวอย่างนะครับเผื่อจะได้เป็นไอเดียนะครับ ส่วนแรกนะครับเป็นส่วนของห้องโถงนะครับ เป็นห้องนั่งเล่น เขาก็จะจัดออกมาเป็นส่วนด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ และสำหรับในส่วนของตัวอาคารนะครับ ก็ทำเป็นลักษณะเหมือนเป็นส่วนเว้าเพื่อให้มีสวนนะครับที่อยู่หลังบ้าน แต่ก็ยังไม่แยกออกจากตัวบ้านสักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราลองดูที่สวนหลังบ้านกันนะครับ เนี่ยครับ ที่บ้านตัวอย่างนะครับก็มีการจัดสวนไว้ข้างหลังบ้านแล้วเรียบร้อยนะครับทั้งเป็นในส่วนของสวนหินแล้วครับแล้วก็เป็นส่วนของต้นไม้นะครับ โอเคถัดมาก็มาเป็นส่วนของโต๊ะกินข้าวขนาดใหญ่ตรงนี้นะครับถ้าเรานั่งกินข้าวเนี่ยเราก็จะมองเห็นในส่วนของ ห้องนั่งเล่นในส่วนของโถงหน้าบ้านแล้วก็ในส่วนของจุดเตรียมอาหารที่อยู่ด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราเดินมากันต่อนะครับ สำหรับบ้านตัวอย่างตรงนี้นะครับก็จะมีการทำเป็นครัวนะครับที่เป็นเหมือนเคาน์เตอร์บาร์นะครับอาจจะเป็นที่เตรียมอาหารเป็นเหมือนจุดทำ เครื่องดื่มคาเฟ่อะไรก็ได้นะครับแล้วก็มีทั้งในส่วนของตู้เย็นแล้วก็เคาน์เตอร์ ที่เก็บของตู้เก็บของนะครับค่อนข้างครบเลยแล้วก็ยังมีส่วนที่พนักนั่งเล่นตรงนี้นะครับที่เหมือนยื่นออกไปนะครับแล้วก็มองไปในส่วนของสวนหลังบ้านได้เหมือนกันนะครับ ถัดจากตรงนี้นะครับเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูในส่วนของห้องครัวเนี่ย มาดูตรงในส่วนของห้องเก็บของก่อน แน่นอนนะครับของแสนสิริเนี่ยจะมีห้องเก็บของอยู่ใต้บันไดนะครับทุกโครงการเลย นี่นะครับตู้ไฟก็จะอยู่ในนี้ด้วยแล้วก็เก็บของในนี้ได้เหมือนกัน นอกจากตู้เก็บของขนาดใหญ่ตรงนี้แล้วนะครับก็ยังมีตู้เก็บของอีก ห้องหนึ่งนะครับตรงนี้ พื้นที่ก็ไม่ได้ลึกสักเท่าไหร่นะครับอาจจะทำดัดแปลงเป็นในส่วนของที่เก็บรองเท้าก็ได้นะครับเพราะว่า ประตูบานนี้นะครับที่อยู่ติดกับห้องเก็บของนี่นะครับก็จะเป็นประตูที่ออกไปในส่วนของ โรงจอดรถนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับจอดรถได้ทั้งหมด3คันนะครับแล้วก็ในส่วนของทางขึ้นเข้ามาในบ้านเนี่ยก็จะเป็น พื้นนะครับพื้น slope นะครับเผื่อไว้เวลาขนของเข้าบ้านหรือว่ามีทางผู้สูงอายุนะครับที่นั่งรถเข็น ถัดจากส่วนนี้ไปนะครับเดี๋ยวจะไปดูในส่วนของครัว ห้องน้ำด้านล่างนะครับก็จะมีให้อยู่1ห้องนะครับ ที่เป็นห้องน้ำรวมแต่เมื่อกี้เนี่ยจะมีห้องน้ำในส่วนของห้องนอนด้านหน้าแล้ว1ห้องนะครับตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำอีกห้องนึงเป็นห้องน้ำรวมนะครับ ห้องน้ำตรงนี้ก็จะไม่มีฝักบัวนะครับไว้จะมีแค่ตัวชักโครกแล้วก็ซิงค์ล้างหน้านะครับ สำหรับชักโครกของห้องน้ำรวมตรงนี้นะครับก็จะเป็นฝาแบบชักโครกอัตโนมัตินะครับเดี๋ยวถัดเข้ามานะครับจะเป็นในส่วนของครัวใหญ่นะครับ ตรงนี้เนี่ยทางโครงการมีตู้เย็นให้อีกตู้หนึ่งเป็นตู้เย็นแยกซ้ายขวาช่องฟรีซแล้วก็ช่องชิลนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของครัวนะครับที่เตาเนี่ยครับมีให้ทั้งแบบเตาไฟฟ้านะครับแล้วก็เตาแก๊สอยู่ที่ว่าถนัดใช้แบบไหนก็ใช้ได้เลยแล้วก็มีดูดควันให้ด้วย ตัวหน้าบ้านทั้งหมดนะครับก็จะมีแยกเป็นที่เก็บช้อนส้อมให้ด้วยนะครับแล้วก็มีในส่วนของลิ้นชัก ทั้งหลายนะครับแล้วก็มีหน้าต่างนี่ครับออกไป มองออกไปเห็นส่วนหลังบ้านนะครับเวลาล้างจานนะครับ เดี๋ยวถัดจากตรงนี้ไปเนี่ยจะออกไปในส่วนของซักล้างละ สำหรับประตูด้านหลังบ้านนะครับก็จะเป็นประตูที่ออกมาในโซนของซักล้างนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าบ้านขนาดนี้ดูแลคนเดียวอาจจะไม่ไหวอาจจะต้องมีแม่บ้านมาช่วยดูแลนะครับ ประตูบานนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับที่เข้าจากทางด้านนอกได้นะครับ ก็จะเป็นห้องน้ำของทางแม่บ้าน แล้วก็ในส่วนของประตูฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของห้องพักของแม่บ้าน หรืออาจจะเป็นห้องนอนของแม่บ้านก็ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ ลานตรงนี้นะครับ ก็จะมีทั้งจุด ท่อน้ำดีท่อน้ำทิ้งนะครับ แน่นอนว่าเอาไว้สำหรับวางเครื่องซักผ้า ตรงนี้เขาเตรียมไว้ 2 จุดเลยนะครับ ก็ครอบครัวใหญ่อาจจะต้องซักผ้าบ่อย ก็เตรียมไว้สำหรับเครื่องซักผ้า 2 เครื่องได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูชั้น 2 กันนะครับ ตามมาเลยครับ เดี๋ยวก่อนจะขึ้นไปชั้น 2 นะครับ เดี๋ยวเราแวะมาดู ในส่วนของสวนหลังบ้านของบ้านหลังนี้กันก่อนนะครับ สำหรับบ้านตัวอย่างหลังนี้นะครับ ทางหลังบ้านเนี่ยก็มีการทำสวนไว้ให้แล้ว โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหมือนสวนหินนะครับ แล้วก็มีการปูพื้นหิน แล้วก็ทรายล้างไว้แล้วนะครับ ในส่วนของตัวสถาปัตยกรรมเนี่ยครับ ในตัวโครงเหล็กเนี่ยก็มีการดีไซน์นะครับให้เป็นสไตล์ Art Deco ที่เข้ากับดีไซน์ของบ้านหลังนี้นะครับ ในส่วนของตัวต้นไม้หรือว่าในส่วนของตัวกระถางทั้งหลายนะครับ ก็มีการดีไซน์ให้เข้ากับสไตล์ของบ้านด้วยเหมือนกันนะครับ ด้วยการที่บ้านตัวอย่างนะครับทำเป็นพื้นหินแบบนี้ก็ทำให้เราดูแลสวนไม่ยากนะครับ แล้วก็จะมีแค่ต้นไม้เป็นพุ่มต่างๆนะครับ อาจจะแค่รดน้ำใส่ปุ๋ยแค่นั้นก็พอนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันต่อครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะขึ้นไปที่ชั้น 2 กันนะครับ ซึ่งบันไดนะครับที่จะขึ้นไปชั้น2เนี่ยก็จะเป็นบันไดที่อยู่ทางหน้าบ้าน เปิดประตูเข้ามานะครับ เลี้ยวขวาแล้วก็เดินขึ้นไปได้เลย เดี๋ยวตามขึ้นมาที่ชั้น 2 กันนะครับ มาในส่วนของชั้น 2 ของบ้านหลังนี้นะครับ ก็ถ้าเราเดินขึ้นมาเนี่ยมาที่ด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ Family Area เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเขาจะติดแอร์ไว้บนฝ้านะครับที่ให้ความเย็นทั่วทั้งโถงเลย แล้วก็ในพื้นที่ของ Family Area ตรงนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นในพื้นที่ของครอบครัวไว้ใช้เวลาร่วมกันอยู่ที่ชั้น 2 หรือบางครั้งนะครับที่มีแขกมาที่บ้านเต็มอยู่ที่ชั้น1เนี่ยก็อาจจะแวบขึ้นมานะครับใช้เวลาร่วมกันอยู่ที่ชั้นบน หรืออาจจะบางครั้งนะครับที่มีเพื่อนของลูกๆนะครับมาหาที่บ้านนะครับต้องการความเป็นส่วนตัวหน่อยก็ขึ้นมาใช้พื้นที่ตรงนี้ได้เลย ซึ่งข้างๆในส่วนของ Family Area นะครับก็จะมีอยู่ 3 ห้องที่ติดกัน ซึ่งห้องที่อยู่ทางด้านขวาผมนะครับทางบ้านตัวอย่างหลังนี้นะครับก็ทำเป็นในส่วนของห้องทำงานนะครับที่มีห้องน้ำในตัว ในส่วนของห้องนอนที่อยู่ในฝั่งของหลังบ้านนะครับทางด้าน ตรงกลางบ้านนะครับแล้วก็ข้างๆเนี่ยจะแบ่งโทนสีนะครับเป็นลักษณะเหมือนห้องนอนของลูกชายข้างหนึ่งนะครับแล้วก็ห้องนอนของลูกสาวที่อยู่ตรงกลาง ซึ่งแต่ละห้องก็มีห้องน้ำในตัวเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวถัดจากนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของ Master Bedroom นะครับที่อยู่สุดทางเดินนั้นนะครับ ระหว่างที่เราเดินไปนะครับ ถ้าสังเกตนะครับในส่วนของราวนะครับราวจับเนี่ยเราจะเห็นว่า ของโครงการนี้นะครับจะดีไซน์นะครับให้เป็นลักษณะคล้ายๆของ Art Deco นะครับสไตล์ Art Deco ที่เข้ากับดีไซน์ของตัวบ้าน แล้วก็สังเกตที่บริเวณพื้นเนี่ยครับจะเป็นพื้น Engineer Wood นะครับที่มีผิวสัมผัสเหมือนไม้ไม่ใช่ลามิเนตนะครับปูทุกห้องนะครับ ทุกห้องของชั้น 2 เลย เดี๋ยวเราเดินเข้ามานะครับในส่วนของ Master Bedroom กันได้เลยนะครับ สำหรับ Master Bedroom ของที่นี่นะครับก็จะแบ่งออกเป็น 2 ฝั่งนะครับ ฝั่งด้านหน้านะครับจะเป็นฝั่งของห้องนอนนะครับ ส่วนฝั่งด้านหลังเนี่ยจะเป็นเหมือน walk-in closet ที่อยู่ด้านหน้าห้องน้ำนะครับ ในส่วนของห้องนอนนะครับก็จะมีระเบียง ที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ข้อดีของระเบียงที่ไม่ใหญ่ก็คือดูแลง่ายนะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของห้องน้ำกันนะครับ ห้องน้ำของโครงการนี้นะครับ ในห้อง Master Bedroom นะครับของทุกไซส์เลยเนี่ย จะมีนะครับอ่างอาบน้ำไว้ให้นะครับ แล้วก็ในส่วนของบ้านตัวอย่างเนี่ยได้มีการทำผนัง ทำกระจกกั้นนะครับ แยกโซนแห้งกับโซนเปียกไว้แล้วด้วยเหมือนกันนะครับ สำหรับใครที่อยากจะซื้อบ้านตัวอย่างหลังนี้นะครับ ก็ติดต่อผ่านผมเข้ามาได้เลยนะครับ ก็จะได้ราคาพิเศษนะครับที่ทางโครงการนะครับ เตรียมไว้ให้ผมนะครับ แล้วก็มาถึงช่วงที่แนะนำแปลงพิเศษของโครงการนะครับสำหรับแปลงที่เรามายืนวันนี้นะครับ จะเป็นแปลงที่เรียกว่าแปลงเลเน่2นะครับที่มีพื้นที่ใช้สอย 340 ตารางเมตรนะครับ แล้วก็ที่โครงการเนี่ยจะมีทั้งหมด 4 ไซส์นะครับ ก็คือเลเน่1 2 3 4 ซึ่งบ้านเปล่านะครับที่เป็นเลเน่1เนี่ยมีการขายหมดแล้ว ถ้าใครต้องการบ้านไซส์เลเน่1นะครับก็ยังมีบ้านตัวอย่างนะครับที่ขายอยู่นะครับ ส่วนวันนี้นะครับแปลงพิเศษที่ผมพามาดูเป็นแปลงเลเน่2นะครับที่มีขนาดเล็กกว่าบ้านตัวอย่างที่ผมพาไปดูเมื่อต้นคลิปนะครับสำหรับบ้านเปล่าหลังนี้เป็นยังไง เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูกันนะครับ หลังจากที่เราเดินเข้ามานะครับสำหรับที่จอดรถเนี่ยจะจอดรถได้ทั้งหมด 3 คันนะครับ ก็จะมี หลังคาอยู่บางส่วนนะครับ ก็น่าจะล่มได้ประมาณครึ่งคันนะครับ เดี๋ยวเดินมาตรงนี้นะครับ จะมี wall charge ให้ด้วยนะครับ ตรงที่ผนังนะครับ แล้วก็ในส่วนของทางเข้าประตู จากโรงรถเนี่ยจะไม่มี slope เหมือนบ้านเลเน่3แล้วก็เลเน่4นะครับ เดี๋ยวเรามาดูทางเข้าบ้านกันเลยเดี๋ยวตามมาเลยครับ เกือบลืมบอกนะครับในส่วนของรั้วบ้านเนี่ยก็จะเป็นรั้วเลื่อนนะครับ2ตอนแล้วก็จะมี รั้วที่เป็นประตูนะครับเปิดเข้าทางด้านหน้าได้เหมือนกัน ในส่วนของทางเข้าบ้านนะครับก็จะเป็น ประตูนะครับสวิง2บานนะครับเปิดได้2ข้างเลยนะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูข้างในกันครับ พอเข้ามาในตัวบ้านนะครับก็จะเจอในส่วนของโฟเย่นะครับตรงนี้นะครับทางโครงการก็ได้ปูกระเบื้องนะครับเพื่อแยกโซนให้ชัดเจนนะครับเป็นพื้นที่ใช้สอยอเนกประสงค์บริเวณทางหน้าบ้านหลังจากที่เราเข้ามานะครับจะเจอห้องแรกนะครับห้องนี้ก็อาจจะเอาไว้เป็นห้องทำงานหรือว่าเป็นห้องของผู้สูงอายุที่อยู่ชั้นล่างได้เหมือนกันข้างในก็จะมีห้องน้ำในตัวนะครับแล้วก็จะมีที่อาบน้ำแล้วก็ชักโครกให้ด้วยนะครับถัดมานะครับในส่วนของห้องโถงนะครับ พื้นในส่วนของชั้นหนึ่งเนี่ยจะเป็นกระเบื้องลายหินอ่อนนะครับที่ปูไว้ให้ครับ ทั้งหลังเลยแล้วก็ในส่วนของฝั่งนี้นะครับข้างหลังเนี่ยก็จะ อาจจะทำเป็นส่วนของ living room นะครับนั่งดูทีวีนั่งพักผ่อนนะครับในส่วนของโถงกลางบ้านตรงนี้ก็อาจจะเป็นเหมือนโต๊ะกินข้าวนะครับแล้วก็โต๊ะทำงานกลางบ้านก็ได้ในส่วนของฝั่งนี้นะครับก็จะเห็นนะครับจะมีในส่วนของท่อนะครับท่อน้ำทิ้งนะครับอาจจะมีส่วนของท่อน้ำดีอยู่ ตรงไหนสักจุดเนี่ยครับก็อาจจะทำเป็นเหมือนเคาน์เตอร์นะครับล้างจานแล้วก็เป็นที่ไว้เป็นเหมือน snack bar แล้วก็เป็นโต๊ะเคาน์เตอร์จัดเตรียมอาหารหรือว่าในส่วนของคาเฟ่นะครับที่บ้านได้ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูในส่วนของสวนหลังบ้านก่อนนะครับสำหรับไซส์บ้าน เลเน่2เนี่ยครับเขาจะ ไม่ได้มีพื้นที่ที่เป็นเหมือนกับส่วนเว้านะครับเข้ามาหลังบ้านเนี่ยเขาจะทำเป็น สวนขนาดใหญ่เลยแล้วก็สำหรับสวนของโครงการที่นี่นะครับเขาจะทำเป็นสวนสนามหญ้าครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งนะครับก็จะเป็นสวนหินนะครับ เพื่อจะได้ดูแลง่ายๆนะครับ ค่อนข้างกว้างเลยก็ถือว่ามีความเป็นส่วนตัวกับบ้านด้านหลังนะครับที่อยู่ติดกับเรา นะครับ เดี๋ยวเราเข้ามา ในบ้านเหมือนเดิมก่อนนะครับ โอเค ตรงนี้ก็เป็นล็อก2ชั้นนะครับ ถัดมาจากตรงนี้นะครับ ก่อนจะขึ้นบันไดตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องเก็บของนะครับ ห้องเก็บของขนาดใหญ่แล้วก็มีตู้ไฟข้างในนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของประตูออกไปที่ โรงจอดรถนะครับ ส่วนด้านหลังผมนี่ก็จะเป็น ตู้เก็บของนะครับ ขนาดก็ไม่ได้ลึกมากนะครับ เป็นชั้นวางรองเท้าอีกชั้นหนึ่งข้างในบ้านก็ได้นะครับเดี๋ยวถัดมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำนะครับห้องน้ำรวม ตรงนี้ก็จะไม่มีฝักบัวอาบน้ำให้นะครับก็จะมีแค่ซิงค์ล้างหน้านะครับแล้วก็ในส่วนของชักโครก ขยับเข้ามานะครับในห้องนี้จะเป็นในส่วนของห้องครัวของบ้านหลังนี้นะครับ ที่โครงการนี้มีการทำบิวครัวให้ทั้งติดผนังแล้วก็ในส่วนของตรงท็อปเนี่ยครับมีทั้งเตาไฟฟ้าแล้วก็เตาแก๊สให้ด้วยเลยดูดควันก็มีคือสามารถเข้ามาทำครัวได้เลยนะครับก็มีแค่ตู้เย็นนะครับที่ต้องซื้อเพิ่ม เปิดประตูไปหลังบ้านแน่นอนนะครับ ก็จะต้องเป็นในส่วนของซักล้างด้านนอก บ้านหลังใหญ่ขนาดนี้นะครับเตรียมจุดติดเครื่องซักผ้าไว้2จุดเลยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของแม่บ้านนะครับทั้งห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำของแม่บ้านนะครับ ห้องน้ำนะครับ แล้วก็ในส่วนของห้องนอนนะครับ ดูแลเองไม่ไหวนะครับบ้านหลังใหญ่ แนะนำว่า มีแม่บ้านนะครับมาช่วยดูแลนะครับ โอเค ถัดจาก ในส่วนของชั้น1เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูในส่วนของชั้น2กันครับ สำหรับชั้น2นะครับทางขึ้นชั้น2เนี่ยจะเป็นบันไดที่อยู่ด้านหน้าบ้าน นะครับเดี๋ยวเดินขึ้นมาเลยนะครับ ตรง บริเวณพื้นนะครับก็จะมีไฟนะครับส่องสว่างตอนกลางคืนนะครับ ก็จะได้ไม่อันตรายเวลาเราเดินขึ้นเดินลงบันไดนะครับ มาในส่วนของชั้น2นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นบ้านเลเน่2ที่มีขนาดเล็กกว่าบ้านตัวอย่างที่เราพาไปดูแต่ขึ้นมาที่ชั้น2นะครับเราก็จะเห็นในส่วนของ Family Area นะครับที่สามารถเป็นพื้นที่ใช้สอยอเนกประสงค์ที่บริเวณชั้น2เพื่อความเป็นส่วนตัวนะครับกรณีที่เราไม่ต้องการลงไปที่ชั้นล่างนะครับในส่วนของหน้าต่างนะครับเห็นแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่า ทางโครงการนะครับมีการใส่ใจว่าถ้าก่อนที่บ้านจะขายออกไปนะครับต้องการที่จะบังนะครับไม่ให้แดดเข้ามาทำลายพื้นผิวนะครับบริเวณชั้น2นั่นเองนะครับแล้วก็ ที่ติดอยู่กับ ในส่วนของ Family Area นะครับก็จะเป็นห้องนอนนะครับ ห้องนอนเล็ก2ห้องนะครับที่อยู่บริเวณหน้าบ้านห้องหนึ่งแล้วก็อีกห้องนึงจะอยู่ในฝั่งของหลังบ้านแล้วก็แน่นอนว่าห้องนอนทั้ง2ห้องนี้นะครับมีห้องน้ำในตัวในส่วนของ Master Bedroom นะครับก็จะอยู่ที่สุดทางเดินของห้องโถงนี้ไปนะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้ามาดูนะครับ เนี่ยครับก็จะเป็นในส่วนของ Master Bedroom นะครับ ก็จะเป็นห้องที่มีขนาดที่ค่อนข้างกว้างถ้าใครต้องการที่จะทำเป็นเหมือน walk-in closet นะครับ พื้นที่บริเวณด้านหน้าห้องน้ำนี่ครับก็สามารถทำเป็นฉากทำเป็นตู้เสื้อผ้านะครับแล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งเป็นเหมือนกับอีกห้องหนึ่งไว้เลยก็ได้ ในส่วนของห้องน้ำนะครับตามที่แจ้งไปเลยว่าถ้าเป็น Master Bedroom เนี่ยครับ เราจะเห็นเนี่ยครับ อ่างอาบน้ำนะครับ แล้วก็มี ฝักบัวที่มี rain shower ให้ด้วยแล้วก็ทางโครงการได้ทำเป็นฉากกั้นที่เป็นกระจกนะครับแบ่งในส่วนของโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งไว้ให้เนี่ยครับ ตรงนี้ครับซิงค์ล้างหน้า ทำเป็นเหมือนเป็นซิงค์2อันไว้เลยนะครับ แล้วก็จะเป็น ชักโครกที่เป็นแบบอัตโนมัตินะครับที่มีไว้ให้ ในส่วนของแอร์นี่นะครับ จะเป็นแอร์ฝังอยู่บนฝ้านะครับ ในห้อง Master Bedroom สำหรับบ้านหลังนี้นะครับ ราคาพิเศษจะอยู่ที่ 17.9 ล้าน จากราคาเต็มนะครับ 22.9 ล้านบาท และหลังนี้นะครับ ฟรีโอน ฟรีค่าส่วนกลางถึง 2 ปี ซึ่งค่าส่วนกลางของโครงการนี้นะครับ จะอยู่ที่ราคา 55 บาทต่อตารางวา และหลังนี้พิเศษกว่าหลังอื่นตรงที่ว่าหน้าบ้านติดถนนกว้างถึง 12 เมตร และหลังบ้านก็ยังไม่ติดกับใครอีกด้วยนะครับ ราคาพิเศษนี้นะครับ เฉพาะคนที่ติดต่อผ่านผมเท่านั้นนะครับ ทางเซลล์โครงการได้ทำการดีลกับผมไว้ในราคาพิเศษเท่านั้นนะครับ สำหรับโครงการนี้นะครับก็มีการสร้างไปแล้วกว่า 107 หลังนะครับ และก็แน่นอนว่าโครงการนี้มีการขายไปแล้วกว่า 70% นะครับของ 107 หลัง แล้วก็ปีนี้นะครับก็จะมีการเปิดเฟสใหม่นะครับขึ้นมาอีกประมาณ 40 หลังนะครับ แล้วก็ที่จะบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าโครงการนี้นะครับเมื่อปีที่แล้วเนี่ย กับปีนี้เนี่ยราคาบ้านนะครับเพิ่มขึ้นกว่าประมาณ 20% เลยครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าใครต้องการนะครับที่จะซื้อบ้านของโครงการนี้ก็ให้รีบหน่อยนะครับ ยกตัวอย่างนะครับอย่างบ้านไซส์เล็กที่สุดนะครับก็คือเลเน่1ปีที่แล้วเนี่ยราคาอยู่ที่ 15 ล้าน ปัจจุบันนะครับอยู่ที่ 17 ล้าน แต่ว่าโครงการตอนนี้นะครับไซส์เลเน่เนี่ยขายหมดแล้ว ถ้าใครอยากได้ไซส์เลเน่1นะครับต้องรอเปิดเฟสใหม่ในปีนี้นะครับ ดังนั้นนะครับโครงการนี้เนี่ยถ้าใครอยากจะซื้อหรืออยากจะมาดูนะครับ ผมไม่แนะนำนะครับให้ walk in อยากจะให้นะครับติดต่อผ่านเซลล์เพื่อมีการจองล่วงหน้าที่จะเข้ามาเยี่ยมชม หรือที่จะดีกว่านั้นก็คือติดต่อผ่านผมนะครับให้ผมได้บริการ เพราะนอกจากจะเข้ามาดูบ้านแล้วนะครับ ยังจะสามารถให้ผมนะครับไปดีลราคาพิเศษกับทางเซลล์ให้ได้อีกด้วยนะครับ แล้วก็ในช่วง ต้นคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่ผมพาไปดูแปลงพิเศษเป็นราคา 17.9 เนี่ยก็จะเป็นราคาพิเศษ เฉพาะคนที่ติดต่อผ่านผมเท่านั้นด้วยนะครับ ดังนั้นนะครับถ้าใครสนใจนะครับ โครงการนี้เศรษฐสิรินะครับ วงแหวน-จตุโชติติดต่อผมมานะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าโครงการใหม่นะครับ กับทีมของผมนะครับ The Lucky Project แล้วเจอกันครับ